สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้ พบกันวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2022 นะครับ ก็นำเอาบทอ่านจากบทเทศที่บันทึกไว้ในศตวรรษที่ 2 นะครับ มาพูดกันหัวข้อก็บอกพระคริสตเจ้า ทรงมีพระประสงค์ ที่จะกอบกู้ผู้ที่กำลังจะพินาศนะครับก็มีเขียนไว้เตือนใจของเราดังนี้ก็บอกพี่น้องทั้งหลาย เราจง ถือว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระเป็นเจ้าและผู้พิพากษาผู้เป็นและผู้ตายเราควรเทิดทูนพระองค์ไว้อย่างสูงเพราะถ้าเราเคารพพระองค์ไม่เพียงพอเราจะได้รับความช่วยเหลือจากพระองค์น้อยอันหนึ่งผู้ได้ยินสิ่งเหล่านี้และถือว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยไม่สำคัญ เขาก็ทำบาป และเราเองก็ทำบาปด้วยถ้าเราไม่สำนึกว่าเราถูกเรียกมาจากไหน ใครได้เรียกเราเรียกไปที่ไหนพระเยซูเจ้าได้ทรงรับทรมานมากมายเพียงใดเพื่อเรา เราจะทดแทนพระคุณของพระองค์ได้อย่างไรเราจะผลิตผลอันใดที่จะมีค่าเท่ากับที่พระองค์ประทานแก่เรา เพราะเรายังเป็นหนี้พระองค์อยู่ด้วย ผลประโยชน์ มากมายพระองค์ได้ทรงส่องสว่างสติปัญญาของเราพระองค์ทรงเรียกเราว่าลูกดังที่บิดาเรียกบุตรของตนพระองค์ได้ทรงกอบกู้ เราเมื่อเรากำลังพินาศไป เราจะสรรเสริญพระองค์ได้อย่างไรเราจะทดแทนพระคุณของพระองค์ได้อย่างไร จิตใจเรามืดบอดเรากราบไหว้หินและท่อนไม้ทองเงินและทองสำริดสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมา และตลอดชีวิตของเราเป็นแต่ความตายความมืดปกคลุมเราไว้และในตาของเราประสบแต่ความมืดมนโดยน้ำพระทัยของพระองค์ เรารอดพ้น จากเมฆ ที่ปกคลุมเราอยู่และเรากลับเห็นได้อีกเหตุว่าพระองค์ทรงเห็นความผิดหลงมากมายของเราและอภัยโทษที่รอคอยเราอยู่พระองค์ทรงทราบด้วยว่า ปราศจากพระองค์แล้วเราหมดหวังที่จะ รอดได้พระองค์ทรงสงสารเราและได้ทรงไถ่เราให้รอดด้วยพระมหากรุณาของพระองค์พระองค์ได้ทรงเรียกเราเมื่อเรายังไม่เป็นประชากรของพระองค์เราหมดหวังที่จะรอดได้พระองค์ทรงสงสารเราและได้ทรงไถ่เราให้รอดด้วยพระมหากรุณาของพระองค์ทรงเรียก เมื่อเรายังไม่เป็นประชากรของพระองค์และ ทรงพอพระทัยให้เรากลับเป็นประชากรของพระองค์อีก จงชื่นชมยินดีเถิดหญิงหมันที่ไม่เคยมีบุตรจงเปล่งเสียงแสดงความยินดีท่านที่ไม่เคยรู้สึกถึงความเจ็บปวดของมารดาเพราะภรรยาที่ถูกทอดทิ้งจะมีบุตรมากกว่าภรรยาที่มีสามีซะอีก เมื่อประกาศกอิสยาห์กล่าวว่าจงชื่นชมยินดีเถิดหญิงหมันที่ไม่เคยมีบุตรท่านกล่าวถึงเราเหตุว่าพระศาสนจักรได้เป็นหมัน ก่อน ที่จะได้มีบุตรที่พระเจ้าประทานให้เมื่อท่านกล่าวว่าจงเปล่งเสียงแสดงความยินดีเถิด ท่าน ที่ไม่เคยรู้สึกถึงความเจ็บปวดของมารดา ท่านหมายความว่าเราไม่ควรอ่อนเปลี้ยเหมือนสตรีที่กำลังจะให้กำเนิดบุตรแต่ให้ถวายคำภาวนาของเราแด่พระเป็นเจ้าอย่างซื่อๆและไม่รู้จัก เหน็ดเหนื่อยท่านประกาศว่าภรรยาที่ถูกทอดทิ้งจะมีบุตรมากกว่าภรรยาที่มีสามีซะอีก เพราะว่า บัดนี้ความเชื่อได้ทำให้ประชากรของเราซึ่งดูเหมือนพระเป็นเจ้าทอดทิ้งแล้วมีจำนวนมากกว่าผู้ที่คิดว่ามีพระเป็นเจ้า อยู่ฝ่ายตนข้อความจากพระคัมภีร์ตอนหนึ่งกล่าวว่าเราได้มาไม่ใช่เพื่อเรียกผู้ชอบธรรมแต่มาเพื่อเรียกคนบาปให้สำนึกผิด เพราะผู้ที่ควรช่วยให้รอดคือผู้ที่กำลังพินาศเป็นงานใหญ่และน่าพิศวง ที่จะพยุงผู้ที่กำลังล้มดีกว่าที่จะพยุงคนที่ยืนมั่นอยู่แล้วพระคริสต์เจ้าทรงมีพระประสงค์กอบกู้ผู้ที่อยู่ในอันตรายหรือเสียวิญญาณและพระองค์ได้ทรงกอบกู้ไว้มากมายเมื่อเรากำลังวิ่งเข้าสู่ความพินาศพระองค์ก็ได้เสด็จมาเรียกเราครับพี่น้องก็เป็น คำสอนคำเทศที่เตือนใจที่ให้กำลังใจเรานั้นอย่างดีทีเดียวสำหรับการเจริญชีวิตในโลกนี้ เราก็รู้ดีในความเชื่อก็บอกพระเยซูเจ้าเสด็จมาในโลกนี้เนี่ยพระองค์มาเพื่อคนบาปมาเพื่อคนป่วยมาเพื่อที่จะรักษาเยียวยาและช่วยเหลือ จึงมีคำในพระวสารจำได้นะฮะ คนสบายดีไม่ต้องการหมอแต่คนเจ็บไข้ต่างหากที่ต้องการนี่หมายถึงการเสด็จมาของพระเยซูเจ้านั้นก็มาเพื่อรักษามาเพื่อเยียวยามาเพื่อช่วยเหลือมาเพื่อให้พ้นจากความตายฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณต่างๆที่มนุษย์นั้นได้หลงไปและได้ทำผิดพลาดไปนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ในแต่ละวันที่เราเจริญชีวิตไปเนี่ย จึงต้องเป็นเรื่องราวของความหวังที่จะ สักวันหนึ่งจะได้ปลอดภัยรอดปลอดพ้นแล้วก็ได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าและได้มีชีวิตจริงๆเพราะฉะนั้น การทำผิดทำบาปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องในโลกนี้มันเกิดขึ้นได้เสมอ ทุกแห่งทุกคนก็ ทำได้เกิดขึ้นได้แต่ว่าสิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือ ความสำนึกความตระหนักรู้ว่าตนเองนั้นทำผิดทำพลาดแล้วก็ พร้อมที่จะกลับใจแล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุง ความไม่ดีของตนเองจุดอ่อนของตนเองนั้นให้มันหายไปให้มันพ้นไปจากชีวิตและตรงนั้นเองนั่นคือสิ่งที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงมาแล้วก็มาเรียกร้องเราวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นวันที่เราให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์เป็นวันที่เราจะ ขอพระเป็นเจ้าขอพระองค์ประทานพระพรให้เราเข้มแข็งมั่นคงที่จะเจริญชีวิตพร้อมที่จะมีชีวิต ตามจิตรมตามพระประสงค์ของพระองค์ด้วยความรักต่อเพื่อนพี่น้องรักต่อพระเจ้าและ ออกไปกระทำความรักในภาคปฏิบัติจริงๆความเชื่อในภาคปฏิบัติจริงๆที่จะต้องกระทำออกมาจากชีวิตจากจิตใจของเราไม่ใช่ให้อยู่เพียงคำพูดอยู่เพียงคำสวดหรืออยู่เพียงในวัดแต่ว่าในสังคมรอบๆข้างเราที่อยู่กับเพื่อนพี่น้องร่วมโลกนี้นะครับ วันนี้ขอพระเป็นเจ้าพระทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ